พี่น้อง มื้อนี้มีความลับสิบอกสำหรับ เอฟ ซี น้องมะปรางนะครับ น้องมะปรางบอกผมว่า มะปรางไม่ชอบเด็กนะครับ ไม่ชอบผู้ชายที่อายุน้อยกว่า แบบว่าประมาณว่า เอ้ยครับ เอ้ยคร
คันยิงลูก
บ เออคนกี้ <laughs> น้องมะปรางชอบแบบว่า คนมีอายุมีอายุจักหน่อยมันอบอุ่นว่าสั่นแบบว่า ลูกหลา แบบว่าอีหลาก่อนค่ำจังซี่บอกเอาจังซี่บอกโอ้อีหลาโอ้จังซี่บอกอีหลาอีหลาโอ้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 จังซี่บอกชอบแบบนี้เหรออ๋อไม่ชอบเด็กแบบว่า เอ้ยครับ เอ้ยครับเขาอยากได้
บ่มา
ไอโฟน สิบเจ็ด นะครับจังซี่บ่เอาเนาะ
บ่เอาอะ
มักมีอายุ
แม่
มีอายุนี่บ่เกินเท่าไหร่ปีลูกแปดสิบได้บ่
อุ้ย
อันนั้นก็คือสิบ่แข็งแล้วล่ะ โอ้ย คือสิเบิดประสิทธิภาพแล้วล่ะ โอเค ตามนั้นครับพี่น้อง แก้ว